เป็นโครงการที่เรา set up ไว้ทุกปี เพื่อช่วยผู้ประกอบการที่ต้องการจะพัฒนา Product ที่จะออก Product ออกสู่ท้องตลาด ส่วนหนึ่งตัว Product ก็ต้องมีที่มามีงานวิจัยมาบ้าง แล้วก็มันว้าวก็คือสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรได้จริงๆ สวัสดีครับ ผมชื่อสุภกิจชัยเมืองเลน เป็นผู้อำนวยการกลุ่มบริการธุรกิจอุตสาหกรรม และผู้ประกอบการ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ตัวโครงการ ITC ของเราครับ ชื่อเต็มเป็น Industrial Transformation Center ครับ ก็คือของเราก็จะเรียกเป็น Center One นะครับสำหรับในตัวโครงการเรามีแบ่งเป็น unit ย่อยๆ อีก 3 unit ครับ unit แรกเป็น Pilot Plant unit ที่ 2 เป็น Oil Extractor unit ที่ 3 เป็น 1C ครับ ศูนย์ ITC พร้อมให้บริการแก่ผู้ประกอบการในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้บริการเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยในการผลิตครับ แล้วก็3เนี่ยให้บริการในการสาธิตในการพัฒนาสินค้าให้มีการ transform นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 4 ก็เชื่อมโยงสถาบันการเงินแหล่งเงินทุนให้ หลักๆ แล้วโครงการเนี่ยให้บริการกิจกรรมที่1เนี่ยเราช่วย ในการแปรรูปให้นะครับด้วยเครื่องจักรที่เรามีกิจกรรมที่ 2 เราส่งวิเคราะห์คุณค่าทางอาหารให้เพื่อเอาไปใช้ใน ฉลากสำหรับการออกแบบแพคเกจจิ้งต่อไปนะครับส่วนที่ 3 เราช่วยออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยให้ แล้วก็เรื่องของการตลาดออนไลน์ออฟไลน์ครับปีหนึ่งเราก็จะทำประมาณสัก 30-40 รายครับแต่ว่าทั่วไปแล้วเนี่ยในส่วนของกิจกรรมแรกเนี่ยช่วยในการแปรรูปเนี่ยเราทำทั้งปี เพราะเครื่องจักรเรา standby ให้สามารถเข้ามาทดลองใช้ได้ทั้งปี เพื่อตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาสำหรับผู้ประกอบการที่อยากพัฒนา Product ใหม่ แต่ไม่มี OEM หรือไม่มีโรงงานที่ช่วยรับผลิตในล็อตเล็ก ๆ หรือว่าในสเกลที่เริ่มต้นจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาในส่วนของการทำต้นแบบสำหรับ unit ที่1 unit PP นะครับที่เป็น Pilot Plant นะครับก็หลักๆ ก็จะพัฒนาต้นแบบสำหรับวัตถุดิบที่มาจากกลุ่มสินค้าจากทางการเกษตรครับเพื่อเพิ่มมูลค่า เราก็พยายามแปรรูปแล้วก็ส่งวิเคราะห์คุณค่าทางอาหาร แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย แล้วก็ทำตลาดออนไลน์ออฟไลน์ให้ก็คือจนจบกระบวนการ จนผู้ประกอบการนำไป นำต้นแบบไปทดสอบกับลูกค้ากับคู่ค้าทั้งหลายให้เห็นหน้าตาของ Product แล้วเกิดการสั่งซื้อเราก็ช่วยในการหา OEM ให้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำสั่งซื้อต่อเนื่องถ้ามีโอกาสที่จะขยายโรงงานเราก็ช่วยออกแบบโรงงานออกแบบเครื่องจักรแล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนให้ในส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับส่วน unit ที่ 2 เป็น unit Oil Extraction นะครับเป็น unit ที่เริ่มจากการสกัดพืชน้ำมันเนื่องจากทางภาคเหนือเนี่ยมีพืชในกลุ่มที่สามารถสกัดน้ำมันได้ แล้วให้สารสำคัญให้ยิวน้ำมันที่เยอะกว่าภาคอื่นๆก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นนะครับเรามีเครื่องจักร standby ไว้ให้ 3-4 รายการครับเป็น screw press hydraulic press เครื่องระเหยข้นแบบหมุนอะไรเงี้ยครับ unit ที่ 3 ครับเป็น unit 1C One Connection เป็น unit ที่ช่วยสำหรับการออกแบบเราช่วยในการทำสิ่งพิมพ์งานทำประชาสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์ ครับมีนักออกแบบช่วยออกแบบให้แล้วก็มี เครื่องไม้เครื่องมือช่วยมีพวกเครื่องตัดเครื่องพิมพ์ไวนิลเครื่องพิมพ์ inkjet ห้อง photo shooting สำหรับถ่ายนำเสนอสินค้าก็มีเครื่องปริ้น3มิติขึ้นรูปต้นแบบสำหรับงานต่างๆครับ ศูนย์ ITC ของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่1นะครับเชิญชวนท่านผู้ประกอบการที่มี แนวคิดที่อยากจะมี Product เป็นของตัวเองครับเข้ามาคุยกันครับเรามีการให้บริการตั้งแต่เริ่มต้นเดินไปด้วยกันเริ่มจากการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่น่าสนใจแล้วก็การผลิตที่ทันสมัยสามารถพัฒนาออกมาเป็น Product ที่ตอบโจทย์ต่อตลาดในปัจจุบันครับ